สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า พระจันทร์เต็มดวง โอ้บังเมฆแล้วนุ่น สวยมาก Happy Birthday น้องนีนะจ๊ะ วันที่ 17 ตุลาคม เดี๋ยวอีกหน่อยจะให้ดูเค้กนะคะนี่ เก็บมาดูบรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงก่อน ท้องฟ้าสวยมากดู บรรยากาศยามค่ำคืน ประมาณ1 ทุ่มกว่าๆเมื่อไหร่เนาะพระจันทร์จะออกจากก้นเมฆนี่ ตุ้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเป่าเค้กพี่นีก่อนครับ เฮ้ยไปไหน ฮะ ช้างห้าเชือกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน วันศุกร์ฝากผลไม้ด้วยนะคะแม่แม่ FC ตะกร้าเอ้ยผลไม้ฝากกล้วยด้วยนะจ๊ะ ก็ได้เตะ อาทูบเตะ ควานโอ๊ตยังไม่มานะคะนี่ ทำไมวิ่งเร็วแทน <laughs> อ่ะไปดูเค้กน้องนีก่อน ว้าวสิ
ว้าว
ว้าว โอ้ชิมแล้ว อร่อยไหม โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้กินครับเดี๋ยวก่อนร้องเพลงเป็นไหมนี่ ฮะ YouTube ร้องเพลง Happy Birthday เป็นไหมนี่ ร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่นีเป็นไหม เอาร้องสิ ร้องเร็วๆเขาจะไม่ให้กินนะถ้าไม่ร้องอ่ะ อย่าพึ่ง ชิมวอได้ไหม ร้องอ่ะร้องอะไรสั้นเถอะ ปิดไฟด้วย ไม่ร้องเขาไม่ให้กินเด้อจะบอกให้ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนบอกพี่มี่ปิดไฟให้หน่อยเลยอ่างอ่ะ เอ๊ะหนกไหมนี่ เอ๊ะเทียนพรรษาเหรอเนี่ยวะ เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะ
มาจะปิดให้
เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวให้ดูเค้กก่อน นี่จ้า
ไม่ด้วย
อ้าวโอเคเอาร้องเพลง ร้องดีๆร้องดังๆพี่นีไม่ได้ยิน อ้าวร้องดังๆก่อนอย่าพึ่งเป่าเดี๋ยวก่อนเอาร้องเพลงก่อนเดี๋ยว
เป่า
เดี๋ยวอย่าพึ่งเอา Happy Birthday ก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you ใครไม่ร้องไม่ให้กิน Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตบมือด้วย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday เริ่มเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องนีค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเอาขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
เป่า เป่าเป่า
ขอบคุณพี่นีก่อน
ทุกคาบยงทุกคาบยง
ขอบคุณพี่นีก่อนขอบคุณครับเอาเป่า
เป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่าเร็วๆอ่ะเป่าเร็วๆอ่ะ
เออ
อ่ะทุบเป่าอ่ะ อู้น้ำลายอู้
ดูปากมัน
อู้ดูปากเป่าอีก เป่าอ่ะเป่าอ่ะอ่ะทุบเป่าอ่ะ
เป่าอีกอันสามอันเป่าเป่า
เป่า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 
อางาเป่า
เอาอันเอาปามี่เก่งเป่าปามี่เอาปามี่เป่าแล้วนู่นเอาทุบเป่าเอาเร็ว
ใครดับก่อนชนะ
เป่าเป่าเป่า
เออเป่าเป่าให้พี่มี่เป่าเว้ย เออพี่มี่อยากกิน ขอบคุณแฟนควานเตอร์ด้วยนะคะที่แม่ควานฝากให้ซื้อเค้กมาค่ะโอ้ <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม
ตอนแรกไม่รู้ว่าแต่วันเกิดเพราะ
No.
สตรอเบอรี่เหลือแค่ปอนเดียวนี่แหละว่าเอาสองปอนไม่มันไม่มีมีแค่ปอนเดียวแล้วก็เหลือแค่อันเดียว
Done.
โอ้อร่อยไหม ยูทูบอร่อยไหมครับ เออ มากินไหมนี่ พี่มี่กินไหมนี่ถามเขาสิ
ตัน
อืม
ใครอยากทำ
อืม อืม อร่อย จะดูแล้วถัง
ยังไม่ได้กินกินข้าวกับอะไรไม่รู้
เดี๋ยวช้อนก่อน เดี๋ยวไม่ตัดให้ก่อน
เฮ้ย ทำอะไร โอ้ยเบนมันควักกลางอันเลย ไหนเอาถุงมาใส่ขยะก่อน เออ ทำไมตัด ดูมันควักตรงกลางเลย
ควักตรงกลางเลยไหม
มันควักเอาไอ้กระดาษออกอะ
เออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้ บังบังบังข้างหลังครับ บัง FC ไม่เห็นด้วยครับ บังครับ
เอาช้อนมาหน่อย
นี่หาทูบอ่ะ
เดี๋ยวนะกินกินกินนะ
ไปกินนี่นี่นึงอ่ะ
โอ้ยไหนนี่
ไหน ตู้เย็นเดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อน
ไปไหน
อ่ะกินให้หมดก่อนครับ กินให้หมดก่อน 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 จะกินแต่สตรอเบอรี่ YouTube เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว เอากินเร็วๆอร่อยไหม อร่อยไหมครับ เออ รีบกินรีบอาบน้ำอร่อย ขอบคุณพี่นีหรือยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณเค้กอร่อยอร่อยครับผม ป้ามีแฟตไอ้กวมองนามี เอาช้อนลูกช้อนช้อน ไอช้อนอ๋อช้อนช้อนช้อน สีขารอแล้วได้พระจันทร์เต็มดวงหรือยัง ในพระจันทร์ออกจากก้อนเมฆหรือยังเนาะนี่ โอ้ สวยงามมาก สว่างสวัย ขอให้ชีวิตน้องนี่สว่างสวัยเหมือนพระจันทร์นะจ๊ะ เฮ้เนาะ เอาไปหอนตรงนู้นสิหนุนอาปากหอนสิหนุน ไม่เห็นพระจันทร์สิ ขาวยับจูทางแน่เอาเพื่อพระจันทร์ไหม หอนด้วย เนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแม่ FC ออกพรรษาแล้วขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ฝากสนับสนุนกล้วยให้กับช้างด้วยนะคะพรุ่งนี้ หรือสั่งออเดอร์ไว้ก็ได้นะคะทักมาทาง ID Line แม่ควานได้เลยจ้า 0816165696 จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะจ้า